จากโจทย์ที่เป็นปัญหาไวรัลในขณะนี้ เรามาแก้โจทย์ปัญหาง่ายๆด้วยคณิตศาสตร์กันค่ะ หลักของคณิตศาสตร์นะคะ การบวกลบคูณหาร เราจะต้องทำการคูณและหารก่อนนะคะ แล้วถึงจะทำการบวกลบค่ะ เช่นตัวอย่างนี้นะคะ การคูณจะอยู่ที่คู่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำการคูณด้านหลังก่อนค่ะ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อย บวกด้วย หกร้อยห้าสิบ แล้วถึงจะดำเนินการบวกกลายเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะ ในขณะที่โจทย์ฝั่งนี้นะคะ การคูณอยู่ตรงนี้และเป็นการบวก เพราะฉะนั้นเราจะคูณจากด้านหลังก่อนค่ะ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ บวกด้วย ห้าร้อย จะได้เป็น หกร้อยสามสิบ ค่ะ เพราะฉะนั้นลำดับในการบวกลบคูณหาร ลำดับจะมีความสำคัญในการคำนวณนะคะ ซึ่งเครื่องคิดเลขในปัจจุบันเนี่ยจะมีอยู่สองแบบ บางแบบเนี่ยจะดำเนินการบวกลบคูณหารเรียงจากซ้ายไปขวา ทำให้ค่าที่ได้ออกมาเนี่ยค่ะผิดพลาด แต่เครื่องคิดเลขบางเครื่องคิดเลขอาจจะมีการจดจำไว้ในเครื่อง สามารถดำเนินการได้ถูกต้องตามหลักการของคณิตศาสตร์ค่ะ ถ้าเกิดเรามีเครื่องคิดเลขแล้วต้องการความมั่นใจนะคะ ควรจะกดการคูณก่อนค่ะ ถ้ากดเครื่องคิดเลขนะคะ จะต้องกด หนึ่งร้อยสามสิบ คูณ ห้า ก่อน แล้วถึงได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น หกร้อยห้าสิบ แล้วถึงไปกดบวก หนึ่งร้อย ค่ะ ส่วนข้อนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ จะต้องกด หนึ่งร้อย คูณ ห้า ก่อนเพื่อให้ได้ ห้าร้อย แล้วถึงจะเอานำ ห้าร้อย ไปบวก หนึ่งร้อยสามสิบ อีกครั้งค่ะ จากปัญหาไวรัลในขณะนี้ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ หวังว่าจะนำความรู้ต่างๆไปใช้ต่อได้นะคะ บ๊ายบาย